รู้กันหรือยังครับว่าจะขอพรเทพยังไงให้ได้ผล สวัสดีครับผมอาจารย์เป้พิเชษสำนักปู่ฤๅษีร้อยแปดครับวันในคลิปนี้นะฮะผมจะมาเล่า ทริคนะฮะในการขอพรเทพองค์ต่างๆนะฮะที่เรารู้จักกัน ไม่ว่าจะเป็นพระพิฆเนศพระศิวะ พระแม่อุมาทุกๆพระองค์นะฮะทุกๆองค์ เราจะขอพรยังไงให้ได้ผล นะวิธีการก็ง่ายๆครับ การจะขอพรเทพให้สำเร็จเนี่ย เราอ่ะต้องขอพรผ่านพาหนะของเทพองค์นั้นๆนะฮะอย่างในวันนี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นพระพิฆเนศละกันเพราะว่าพระพิฆเนศเนี่ย คิดว่าคงไม่มีใครที่ไม่รู้จักนะฮะว่าเป็นเทพแห่งความสำเร็จ เป็นเทพที่ใกล้ชิดกับเรามากนะฮะ การจะขอพรพระพิฆเนศเนี่ย ก็ ควรจะขอผ่านมุสิกะนะฮะหรือขอพาขอพรนะฮะผ่าน พาหนะของเทพองค์นั้นๆนะฮะเพื่อที่ พรของเราอ่ะจะได้ไปถึงองค์เทพนะฮะ เนี่ยผมขอยกตัวอย่างง่ายๆนะถ้าเป็นผมเองอย่างอย่างยกตัวอย่างตัวผมนะฮะก็คือเวลาที่มีลูกศิษย์ลูกหานะฮะติดต่อเข้ามาอยากจะทำพิธีกรรมต่างๆอยากจะดูฮวงจุ้ยอยากจะดูดวงอยากจะขอฤกษ์ขอยามนะฮะหรืออยากจะเป่ายันกับผมก็ดี นะฮะ ติดต่อมาทางช่องทางต่างๆทาง Facebook Fanpage อาจารย์เป้สำนักปู่สี่ร้อยแปด ก็ดีนะฮะช่องทางไหนก็แล้วแต่ก็จะมีเรียกว่ามีเลขานะคอยให้คำปรึกษาเบื้องต้นนะฮะคอยรับคิวคอยจัดคิวเพื่อนำมาส่ง ผมอีกทีหนึ่งว่าลูกค้าต้องการอะไรต้องการจะทำอะไรติดต่อเรื่องอะไรนะฮะ ในทางเดียวกันนะฮะมูสิกะเนี่ยฮะก็มีหน้าที่อย่างนี้เช่นกันเพราะว่ามูสิกะเนี่ย หรือว่าพาหนะเทพนะฮะอื่นๆนะฮะ จริงๆแล้วมีความสำคัญนะครับเทียบเท่ากับตัวแทนของเทพองค์นั้นๆเลยนะฮะ ไม่ใช่ว่าเขามีหน้าที่แค่คอยรับส่งเทพนะฮะเป็นพลขับอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะ เขาเป็นเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนและเป็นเลขาของเทพองค์นั้นๆครับ และอีกทริคหนึ่งนะฮะในการจะขอพรเทพนะให้ได้ผลก็คือเรียกว่า เวลาเราจะขอพรเทพองค์ไหนนะฮะ เราก็ควรจะขอขอพรเขาแบบนึกว่าเขาเนี่ยเขาเรียกเป็นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งนะฮะเวลาพูดนะไม่จำเป็นต้องมีพิธีพิธีรีตองอะไรนะฮะแล้วก็ถ้าเราไปขอพรที่ไหนแล้วเขาไม่ได้มีเขาเรียกพาหนะของเทพอยู่นะฮะเราก็ แค่อธิษฐานบอกอะว่า ขออนุญาตเราต้องรู้จักชื่อด้วยฮะของของพาหนะอย่างพระพิฆเนศนะเราขอ ฝากนะฮะคำขอของเรากับ มุสิกะท่านมุสิกะองค์มุสิกะก็แล้วแต่เราจะเรียกนะ ว่าให้นำคำขอของเราไปส่งให้กับพระพิฆเนศด้วยนะฮะ เท่านี้เองฮะ